สวัสดีครับผม มาวันนี้เนาะก็ได้ไป ตลาดสดเนาะไปซื้อกระดูกหมูครับซื้อกระดูกหมูมา กับซื้อหัวไชเท้ามา ก็ หน่วยมะละครับ หน่วยมะละ วันนี้ก็ที่มาทำนี่ครับ ทำน้ำซุปกระดูกหมูเนาะ เอาไว้เฮ็ดทำเป็นน้ำซุปเวลาที่กินก๋วยเตี๋ยวกินมาม่าเนาะครับผมก็จะใส่หัวไชเท้าลงไปน้ำครับนี่ นี่จะได้มี ผัก หัวไชเท้านี่เอาไว้กินน้ำครับเข้ากันดีก็น้ำซุปกระดูกหมูครับ ทำกินง่ายๆแบบบ้านๆมื้อนี้ครับผม เอาน้ำใส่หม้อลงไปเรียบร้อยครับนี่ใส่น้ำประมาณลิตรครึ่งครับเพราะกระดูกหมูก็หลายอยู่ อ่าเปิดไฟเตาแก๊ส เปิดแรงๆเลยครับนี่น้ำก็จะได้เดือดเร็วๆใส่เกลือลงไปสักนิดหน่อยปลายช้อน เดี๋ยวจะเค็มเกินไปครับ มาใส่ตามไปด้วย รสดีครึ่งช้อนโต๊ะ เท่านี้พอดีไม่ต้องเยอะเกินไป ตามไปด้วย ซีอิ๊วขาว ใส่ลงไปนิดหน่อยพอได้กลิ่นหอมๆครับ นี่ก็รอให้น้ำเขาเดือดครับครับ ค่อยเอากระดูกหมูมาใส่ลงไปเนาะ ก็จะได้ออกมารสชาตินัวๆครับกระดูกหมูนี่ครับ จะได้บ่มีความคาวเกินไปให้น้ำเดือดๆครับ น้ำเดือดพอดีเลยครับนี่โอ้โหใส่กระดูกหมูลงไปเลย ไม่ต้องคนนะครับผมคนไปเดี๋ยวจะคาว นี่ก็มีชิ้นหมูสามชั้นลงไปด้วยชิ้นหนึ่งเนาะเอาไว้ซอยซอยเป็นชิ้น เวลาทำกินมาม่าเนาะครับพร้อมกับน้ำซุปกระดูกหมูนัวๆมือนี้ครับผม มาจะได้ตักเอาฟองออกครับ นี่เพื่อจะได้ บ่ให้เขามี ความคาวเกินไปเนาะเพราะว่ากระดูกหมูนี่เขาจะมี ไขมีความคาวเยอะ ก็ต้องตักฟองดำๆนี่ออกครับนี่ เพื่อลดความคาวเวลากินเป็นน้ำซุปแล้วก็เขาจะได้มีรสชาติแซ่บๆเนาะ ความคาวก็จะได้บ่มีหลายเกินไป นี่ ตักออกเลยครับฟองดำๆนี่ครับ โอ้น้ำเดือดแรงได้กลิ่นหอมของกระดูกหมูขึ้นมาเลยครับนี่ใส่ตามไปด้วยหัวกระเทียมดองเพิ่มรสชาติของหัวกระเทียมขึ้นมาจะได้หอมๆรสชาติ หัวกระเทียมครับ ใส่ตามไปด้วยหัวไชเท้า หั่นซอยเป็นชิ้นบางๆ ต้มเรื่อยๆต่อไปจนว่า น้ำเดือดหัวไชเท้าเปื่อยเข้ากันพอดีครับ น้ำซุปเขาจะได้ออกมาแบบนัวๆครับผม แซ่บๆเนาะเวลาไปเฮ็ดกินเนาะกินก็ ก๋วยเตี๋ยวเส้นก๋วยเตี๋ยวหรือว่าก็เส้นมาม่านี่ครับ ก็ทำน้ำซุปเอาไว้กินเนาะแนวกินง่ายๆแบบบ้านๆครับผม